เป็นไงพี่เก้าการกลับมาครั้งนี้
ค่ะ ก็
ซีรีส์ Love
ดีใจค่ะ ก็ได้ได้เล่นช่องใหม่ ๆ แล้วก็เอ่อดีใจที่มีนักแสดงที่แบบมีประสบการณ์หลาย ๆ ท่านอยู่ในในเรื่องนี้ด้วย แล้วมันก็เพิ่มความสนุกเพิ่มความแบบ มันมันเป็นความแบบไม่ใช่ตลกฝืดอะค่ะ <laughs> มันเป็นความแบบ comedy ที่แบบน่ารัก แล้วก็คิดว่าการตัดต่อหรือว่าจังหวะ comedy ของพวกเราอะทุกคนน่าจะชอบ ค่อนข้างมั่นใจ
ก่อนรับเล่นเรื่องนี้พี่เก้าคิดนานไหม
<laughs> ค่ะ ไม่นานเลยค่ะ คืออยากเล่นอยู่แล้ว แต่ว่าแบบไม่ไม่มีใครติดต่อมา <laughs> คืออยากเล่นตั้งแต่แรกแล้ว คงไม่มีใครคิดว่าเราอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืมซีรีส์แนวนี้ทางทาง
ใช่ค่ะแนวนี้ใช่ คือจริงๆ หนูดูแบบตั้งแต่ของน้องฟรีน้องเบคเนาะตั้งแต่ตอนช่องสามตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เอ๊ะ นี่มันเรานั่งดูนานมากแบบตอนแรก ๆ เลยของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไป search ดู อ้าว เจอ ไอ จี แบบ Girl Love เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่าสนใจอยากเล่นจังทำไมไม่มีใครติดต่อมาเลยอะไรอย่างเงี้ยพอทางเอ่อทางทางเวลเคิร์ฟติดต่อมาก็รู้สึกสนใจแล้วก็แบบเอออยากอยากลองเล่นดูตอนนั้นเขาก็ยังหาคู่เราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เออประทับใจในเรื่องของการแบบ presentation ของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเขาจะทำประมาณไหนอะไรเงี้ยเรารู้สึกสบายใจกับการร่วมงานกับทางบริษัทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสน่ห์อะไรที่ที่พี่เก้าเลือกที่อยากอยากมาลองสายด้านงานนี้ด้านทางนี้
หนูรู้สึกว่าเล่นกับผู้หญิงมันสบายใจค่อนข้างสบายใจไม่ต้องคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างเอ่อถ้าเราเล่นกับเพศตรงข้ามเนาะเราก็จะเราก็จะมี <laughs> หนูเป็นคนแบบเป็นความเป็นคนขี้กลัว <laughs> เป็นคนขี้กลัวเห็นอย่างเงี้ยเกิดมาจากบทสไปอะไรอย่างเงี้ยจะดูแบบมีความกล้าๆใช่ป่ะแต่จริง ๆ หนูเป็นคนติ่มมาก <laughs> หนูเป็นคนขี้กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะแบบก็จะค่อนข้างกลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโชคดีมากที่แบบเหมือนที่ผ่านมาที่เราเล่นกับเอ่อพี่ๆพระเอกหลาย ๆ คนนะทุกคนน่ารักมาก ๆ แล้วก็เป็นเหมือนเพื่อนผู้ชายพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่แบบเออเราเราค่อนข้างแบบรู้สึก safe zone อะยังไม่เคยเจอแบบว่าไม่ไม่โอเคสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมาเล่นกับน้องเนาะแบบน้องเจนอะก็รู้สึกว่าเขาแบบมันทำงานด้วยกันง่ายค่ะ เพราะว่าผู้หญิงจะมีความการแสดงค่อนข้างเก่งอะ <laughs> บอกบอกตรงๆก็คือแบบค่อนข้างแบบเขาค่อนข้างผ่านประสบการณ์มาเยอะ แล้วก็เราเรารู้ว่าเราเราควรจะเล่นอะไร เราควรจะทำอะไรแบบไม่ต้องพุ่มกับไม่ต้องสั่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเราห่างจากเรื่องนี้นานไหมกว่าที่เราจะกลับมา comeback มา
อะไรนะคะ
เราห่างจากเรื่องนี้มากไหมเหมือนเรา comeback กลับมาเหมือนหลายคนมองแบบเฮ้ยเราหายไปนานเลยแล้วมาเรื่องนี้เลย
จริงๆ หนูอะถ่ายตลอดเลยค่ะ แต่ว่ามันก็มีบางเรื่องที่ไม่ได้ on air มีบางเรื่องที่ไม่ได้ on air แล้วก็มีบางเรื่องที่อาจจะไม่ใช่ฐาน target คนส่วนใหญ่แบบ mass มากอะไรอย่างเงี้ย คือหนูก็ไปตามตามที่ต่างๆ อย่างล่าสุดแบบเอ่อถ่ายของช่องสามแต่ว่ายังยังยังไม่ได้ on อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการแบบยังไม่ได้ on เกิดขึ้น แล้วก็เอ่อมาถ่ายของแกมมี่นะคะ แล้วก็ก็ได้ on ก็ได้ on
ได้ออน
แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบเหมือนคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นน้องๆ แล้วก็จะมีแบบเหมือนต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเอ่อถ่ายซุ่มแอบซุ่มไปถ่ายของ Netflix ค่ะ กับอาโปกับกับพี่โมสค่ะ ซึ่งกำลังจะ on air ซึ่งก็นานแล้วยังไม่ได้ on อะไรเงี้ย ก็อยู่ในกระบวนการแบบ post production อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเรื่องนี้จริงก็ถ่ายตลอดค่ะ
อ่าก็คือแสดงว่าต่อไปก็จะได้เห็นผลงานของเรา
ก็กลัวจะเป็นรวดเดียวเหมือนกันค่ะ
ต่อมา
แบบสิ้นปีนี้รวดเดียวจบหายไปเลยอะไรเงี้ย
ไม่หรอกคิดว่าแบบเรียกว่ากระแสไอซีรีส์เรื่องนี้มันปังมากเราแบบมีเตรียมรับความดังความอะไรไว้ยังไงบ้างคะเก้า
โอ้ยหนูหนูก็หนู คือเราอยากให้ผลงานมันออกมาดี อยากให้ทุกคนชื่นชอบแล้วก็พูดถึงอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ไม่กล้าที่จะคาดหวังมากจนเกินไปจนขนาดที่แบบว่า เฮ้ยต้องบูมมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะเรารู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่ใน part ของเราอะค่ะ คือเราก็นักแสดงเราทำได้แค่นี้เนาะ แล้วก็ที่เหลือมันเป็นเรื่องของการโปรโมทเป็น post production การตัดการอะไรอย่างงี้ออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยตอนเรื่องเนี้ยแฟนๆคาดหวังกับตัวเก้ามากเรากดดันไหมกับเรื่องนี้
อุ๊ยพี่อย่าคาดหวังเลยค่ะ <laughs> หมายถึงว่าเอ่อหนูก็เต็มที่ในมาตรฐานของหนูที่แบบเออเราเราทำการแสดงมาแล้วเนาะก็อืมหนูว่าแต่ละเรื่องซีรีส์หรือว่าละครแต่ละเรื่องมันมันมีหลายขั้นตอน ไม่ใช่ว่าเราคนเดียวจะทำให้ทุกอย่างมัน perfect หรือว่ามันออกมาดีที่สุดนะคะ
แล้วแล้วช่วงเนี้ยเหมือนซีรีส์วายซีรีส์วีมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยเรามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
ค่ะ เออไม่ค่อยกังวลค่ะ เพราะว่าอย่าง ถ้าถ้าบอกความรู้สึกส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยกังวลค่ะ เพราะว่า ซีรีส์เรื่องนี้มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรา เรารู้ว่าอะไรของเรามันมีความ unique หรือว่า signature ของเราเป็นลายเซ็นของพี่ฟิวออกมา แล้วก็ตัวหนูกับตัวเจนก็ หนูหนูหนูมั่นใจว่าทั้งสองคนเนี่ยจะทำให้ตัวละครมีเสน่ห์แล้วก็ทุกคนก็จะ ถ้าได้ดูเรื่องนี้ก็จะหลงรักตัวละครไปพร้อมกับเราค่ะ
อืมอ่ะก็เรียกว่าต่อไปนี้ก็จะได้ดูผลงานเก้าเนาะ
ค่ะ ขอให้อย่ารวดเดียวนะพี่ <laughs> หนูก็ไม่รู้แบบปุ๊บ on หมดแล้วแล้วเอาหายไปเลยอย่างเงี้ย
โอเคได้ของ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนะคะ